สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่สุคนเลยนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้พามายามลอบตอนเช้าคือเก่าครับ ก็อย่าเบื่อกันนะครับ ก็หากินตามฤดูกาลครับ มีหยังก็ถ่ายลงไปเลยครับ นี่ครับ หมายนี่นาผมเองนะครับ อันนี้มื้อวานตอนค่ำผมก็ได้เอาลอบมาใส่เพิ่มอีกสองอันครับ ฮอยนาเขาปล่อยน้ำลงมาแล้วกระแทมันก็ล้นมาครับ ผมก็เลยมาใส่ดักไว้ครับ ลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่ นี่ครับ เดี๋ยวมาใส่ไว้ใหม่มื้อวานครับ อันนี้คือบ่มีดินวะป้าน้อง โอ้ ตาย
เอ้ย อิหยังวะ โอ้ บ่มี
มี ว่าแต่บ่มี มานี่ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อปลาดุกครับ ใส่ไว้ใหม่มื้อวานครับ อันนี้ น้ำเขาเจ้าเพิ่นก็เริ่มปล่อยมาหมดแล้วเด้อครับ มันก็มาลงนาผม แล้วน้ำมันก็ยังหลาย มันก็บ่ทันถืกดีปานใด รอน้ำมันลงอีกสักหน่อยคือสิถืกดีอยู่ครับ นี่แต่ปลาค่อเลย ปลาค่อปลาดุกน้อย กะปู เดี๋ยวใส่ไปขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปยามอีกครับ หมานไหม หมานไหม โอ้ย มาแล้ว ปลาช่อนมาแล้ว รอบนี้ <laughs> กำลังหมาน ปลาดุกหายไปไหนวะ ปลาดุกถืกกันฝุ่นบ่
อ๋อ ตาเอก
ตาเอกมายามแยงนะ
เขามายามลอบเขา
กำลังสิมาพี้
พู้น ขึ้นรถไปแล้ว
โอ้ อันนี้หลายปลาค่อแท้ นี่ตันหนารอบอยู่ นี่ครับเดี๋ยวใส่ไปขึ้นกันครับเดี๋ยวพาไปย่ามอีกครับพี่ๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปลุ้นอันความหวังเอาครับอันนี้ ความหวังเลยรอบใดรอบนั้นเลยอันนี้ แต่ว่าคือห้อยตีนคนยางมาบ่เดี๋ยวนะ
ตาเอกดิยามหลบ
แล้วเขายางมายังทางนี้
เราก็อยู่นี่เด้
อ๋อ
เขาจอดรถพุ่ง
โอ้ประทันไหนเบิ้งเด้อต้องสิเปิดนะครับพี่ๆนะ
มันมีฟองอยู่
เดี๋ยวเช็คเช็คเช็ค โอ้ อันความหวังอีหลี โอ้ โอ้ ลำก่อนบ่ทันเห็นปลาเลยลำไปก่อนเชื่อ โอ้ เบิ่งครับโอ้อันความหวัง โอ้ หมานี่ลี มีแต่ปลาดุกเลยอันนี้ดุกล้วนๆ คัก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  โอ้ เดี๋ยวค่อยใส่ไว้ อีกอันนึงครับเพราะเอามาใส่ไว้เมื่อวานน้ำขัดเจ้าเพิ่นปล่อยมา ถือปะเนาะ เอ๊ะบ่มีมันยัง ก็คอตัวเดียว เออ ว่านี่มันดีดน้ำไรเด็ บ่ถือ มีปลาคอนเดียวไปนั่นแหละ ครับพี่ๆนาๆครับเดี๋ยวผมใส่ไปขึ้นก่อน นี่ครับ เอางามเลิก งามเลิกหมานมามื้อนี้ หมานซุมื้อเลยอ่ะ งามเลิกอันนี้ นี่ครับ พี่ๆ น้าๆ ครับ ปลาดุกครับ มื้อนี้บ่ ก็ถือว่าถืกอยู่ มีแต่ปลาดุกหลาย ปลาดุกหลายครับ นี่ครับ กะอย่าเบื่อกันนะครับ พี่ๆ น้าๆ ครับ มีหยังกะถ่ายลงไปเลยครับ กะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ คลิปนี้ผมก็ได้พามายามลอบคือเก่าครับ บางทีผมกะไปยิงปลาเนี่ยตอนกลางเว็นครับ ตอนกลางวันก็ไปยิงปลา ตอนเช้ามาก็ตื่นมา ยามลอบนี่แหละครับ ไปครับ คลิปนี้ก็มีผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ ไป